สวัสดีค่ะ มีคำถาม การอยู่ต่างแดน การใช้ชีวิตต่างแดนเนี่ย เป็นยังไงบ้างเหรอคะ ก็เล่าถึงความเป็นมาว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกชาวนา เป็นลูกอีสาน แต่งงานก็อยู่เป็นแม่บ้านดูแลลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ควบคู่ไปกับการขวนขวายหาความรู้ คือได้เรียนตอนนั้นได้เรียนกศนนะคะ กศน ได้เรียนอาชีพ ได้ตัดผม เสริมสวย ทั้งได้เรียนนวดขั้นพื้นฐานนวดผ่อนคลาย แล้วก็ได้เรียนทั้งการเป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะในโรงพยาบาลเมืองเลยรามเนี่ยค่ะ ก็ได้เรียนหาความรู้เรื่อยๆนะคะ สบายๆ มีเพื่อนฝูง มีความสุข ได้คบเพื่อนฝูงนะคะ ที่ชอบทำบุญด้วยกันเนี่ยค่ะ ทำบุญจากวัดนู้นเข้าโบสถ์นี้ขนกันไปตรงนู้นตรงนี้ก็สนุกสนานเป็นชีวิตที่มีความสุขพอสมควรนะคะ ตามอัตภาพ ก็ถือว่ามีความสุขมากๆนะคะช่วงนั้น ในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ย้ายมาอยู่ต่างแดนเนี่ยค่ะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือในเรื่องของภาษานี่เราต้องมาเรียนรู้ใหม่หมด เพราะว่าภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเราไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย เราพูดไม่ได้ พูดไม่เป็นเลยสักคำ พูดได้คำง่ายๆ Bonjour แค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็ได้เรียนภาษานะคะ ก็ทางการเขาก็สั่งให้ไปเรียนค่ะ บังคับให้ไปเรียนเลยว่าต้องได้ภาษา แล้วก็มีการสอบ เรียนเสร็จก็ต้องสอบ แล้วก็เป็นขั้น เป็นตอน เป็นลำดับที่ภาษาที่ให้มีระดับหลายๆระดับที่เก่งขึ้นมาเรื่อยๆ จากนั้นก็เรียนแล้วก็ต้องหาอาชีพ เราก็จะไปสมัครที่โปลมปลัวเขาเรียกโปลมปลัว โปลมปลัวนี่ก็คือเป็นที่ที่หางานคล้ายๆกระทรวงแรงงานเขาก็จะหางานให้กับคน เขาก็จะสัมภาษณ์เราว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง มีความรู้แบบไหน จบอะไรมา เรียนแบบไหน ฝรั่งเศสจะต่างกันมากกับโรงเรียนของเรากับโรงเรียนที่ไทยจะไม่เหมือนกันค่ะ เขาจะเรียนเร็วกว่าของเราอยู่ จากนั้นเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลของเรานะคะ ว่าเราชอบทำอะไร จะทำอะไรในฝรั่งเศส ถามแม้กระทั่งว่าคุณสามารถเป็นช่างปูนอย่างเงี้ย เทปูนได้ไหม ก่ออิฐได้ไหม เขาก็ถามนะคะ ถามหมด แต่งานที่นี่นะคะ ส่วนมากแล้วคนที่อยู่ต่างชาติที่เข้ามาเนี่ย งานแรกๆเลยก็คือทำความสะอาดค่ะ คุณจะจบอะไรมาก็ได้ คุณก็มาทำความสะอาดค่ะ เพราะว่า ใบประกาศในประเทศไทยเราเนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับที่ฝรั่งเศส ใช้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าอยากมี การทำงานเหมือนคนฝรั่งเศสก็ต้องไปเรียน สาขา อาชีพเหล่านั้น แล้วก็มีใบประกาศถึงจะทำงานได้ เขาก็จะให้เรียนเป็นใบประกาศของประเทศเขาค่ะ ประเทศเราใช้ไม่ได้ งานอีกอย่างนึงนี่ก็งานที่ง่ายก็คือซูชิค่ะ เขาก็มีการประกาศหางานกันเรื่อยๆ ก็ทำได้ทำความสะอาดขนาดนี้แหละค่ะ จากนั้นทุกอย่างนะคะ เขาเรียกว่าดิปลมนะคะ คุณทำทุกอย่างเนี่ยงานหลายๆอย่างที่คุณมีเนี่ย ต้องมีดิปลม มีใบประกาศมา ที่นี่ฝรั่งเศสจะเป็นขั้นเป็นตอนในการทำงานก็คือเมื่อคุณมีใบประกาศใช่ไหมคะคุณก็ทำได้สาขาอาชีพนั้น จะไม่มีการมานั่งสอนกันเลยค่ะว่าคุณต้องทำแบบนี้แบบนี้ เขาถือว่าคุณจบมาแล้ว แล้วก็คุณมีความรู้แบบนั้นแล้ว คุณก็ต้องทำได้ เขาไม่มาสอนเหมือนเช่นแค่คุณเป็นพนักงานเสิร์ฟ คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไร เจ้าของร้านจะไม่มานั่งบอกคุณเลยค่ะว่าต้องทำอะไรแบบไหน เหมือนการทำอาหารเป็นกุ๊กเหมือนกันค่ะ เขาก็จะไม่ได้มานั่งบอกคุณนะคะว่า ต้องทำแบบนี้นะ ต้องเอาอันนี้นะ แบบนี้ คือทุกคนรู้หน้าที่มาจบมาหมดก็คือรู้ว่าต้องทำอะไร จะไม่มีการมาบอกมาสอนกันในร้านเลย ของแบบนี้ค่ะ แต่ส่วนทางนี้นะคะ การทำงานเนี่ยค่ะ เริ่มแรกก็มาทำความสะอาด หางานนี่ก็ยากมาก ภาษาก็เราก็ไม่ได้ บางครั้ง เราก็ถูกแอนตี้บ้างเนาะ เพราะว่า แล้วเขา คนที่นี่บ้านนอกเขาไม่รู้จัก คนต่างชาติเท่าไหร่ เขาก็ไม่ชอบเท่าไหร่ จากนั้น พอหางานได้ ก็ได้เริ่มต้นจากนิดหน่อยก็คือ การทำความสะอาด ทำความสะอาดเสร็จก็ด้วยดูแลผู้ป่วย รู้จักคน ที่เขาพอรู้จัก กับเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ย รู้จักแบบนี้แล้วก็เขาก็บอกต่อๆก็คนนี้ หางานอยู่นะ เขาก็ช่วยหางานให้ การอยู่ที่นี่แหละค่ะก็ต้องประหยัด สุดๆ เพราะว่าในการเริ่มแรก สตาร์ทเริ่มแรกเนี่ย การเช่าบ้านเนี่ยค่ะ ค่าเช่าบ้านเนี่ย เขาก็ให้จ่ายตรงทุกเดือน แล้วก็ก่อนเช่าบ้านเนี่ย เขาก็ต้องถามคุณว่าคุณมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ คุณทำงานอะไร คุณต้องโชว์ใบ ที่คุณทำงานคือสลิปเงินเดือน ใบสัญญาการจ้างงาน คือถ้าคุณไม่มีการสัญญาจ้างงานก็คือคุณจะไม่ได้เช่าบ้านเลยค่ะ จะไม่มีบ้านให้คุณเช่า เพราะเขาถือว่า คนว่างงานเขาจะไม่มีเงินจ่าย เขาก็ไม่ให้ เขาก็จะขอดูหลักฐานว่าคุณทำงานอะไร แล้วก็มีค่ามัดจำที่สูง เวลาเราอยู่เนี่ยเราก็ต้องรักษาความสะอาด ก่อนไปเนี่ยย้ายออกเนี่ยถ้ามันสกปรกหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็ปรับ แล้วก็ให้ทำความสะอาด ให้ทุกอย่างถึงจะได้คืน ให้ทำดีๆทุกอย่างถึงจะได้เงินประกันคืน การออกจากห้องเช่าเนี่ยเขาก็ต้อง จะบอกล่วงหน้าประมาณ3เดือนนะคะ บอกล่วงหน้า3เดือนเพราะว่าเขาจะได้หาคนใหม่เข้ามาอยู่ได้ทัน เขาจะไม่ปล่อยให้บ้านมันว่าง จากนั้นเราก็ได้เงินคืนค่ะ เงินประกันคืน แต่ถ้ามีของชำรุดหรือเสียหายเขาก็หักเงินประกันนั้น เราก็ไม่ได้ การทำงานที่นี่นวดคือไม่ได้กับผู้ชายเนี่ย เขาจะคิดว่าการนวดเนี่ยก็คือการขายบริการไปด้วย คือผู้ชายที่นี่จะคิดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ไม่อยากนวดใช่ไหมคะ ก็ หลายๆครั้งก็จะเป็นอย่างเงี้ย ความคิดของคนที่นี่ก็คือนวดก็คือหมายถึงใช้บริการทางเพศไปด้วย อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่เขามีค่ะ ก็ได้หางานกับมีงานที่ทำอีกได้นะคะ ก็คืองานได้ทำงานกับเทศบาล อันนี้จะเป็นงานตัดหญ้าค่ะ กรรมกรอย่างดีนี่เองค่ะ แบบถ้าเราทำตอน8โมงเช้าอย่างเงี้ยเราก็เลิกประมาณ5โมงเย็น ขับรถได้ค่ะ ขับรถตู้ใหญ่ๆ ขับรถ6ล้อ เอาของไปเท ในที่เขาจัดไว้ให้เททิ้ง ทำทุกอย่างกับงานที่ไม่ว่าจะเป็นเก็บขยะ กวาดถนน ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งรั้วที่มันเป็นต้นไม้ล้อมรอบบริเวณที่เขาปลูกไว้ งาน ขุดฝังท่อล้างทำความสะอาดท่อระบายน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็ทำหมดนะคะเพราะมันเป็นงานเทศบาลใช่ไหมคะทำทุกอย่าง ทำความสะอาดนี่มากที่สุด ตัดหญ้านี่มากที่สุดทั้งตัดต้นไม้เอ่ย แต่ในระหว่างที่ทำงานที่นี่เราก็สามารถ ไปเรียนรู้งานอื่นได้ด้วยค่ะเราอยากเรียนรู้อะไรเราก็ขอ รัฐบาลไปว่าเราอยากอบรมเกี่ยวกับอะไรอยากทำอาชีพแบบไหน เขาก็จะส่งเราไปอบรมตามนั้นที่เราขอ เนี่ยค่ะเป็นชีวิตของ คนฝรั่งเศสคนที่มาอยู่ที่ฝรั่งเศสด้วย มันเริ่มต้นนี้จะยากค่ะแต่พอเรารู้ที่รู้ทางเลยก็ง่ายขึ้น เริ่มแรกก็ประหยัดสุดๆมันง่าย ไม่ได้มีตังกันทุกคนนะคะชีวิตไม่ได้ง่ายในการเริ่มต้น ก็จะยากจะลำบากมาก่อนประหยัดสุดๆดูแลตัวเองดีๆไม่ให้เจ็บให้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะก็ มันก็ระวังต้องระวังในเรื่องอากาศก็หนาวค่ะหนาวหนาวมาก ก็พอเข้าที่เข้าทางค่ะชีวิตก็จะสะดวกสบาย มากขึ้นตามลำดับค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม พบกันใหม่ค่ะ